นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ติดตามและแสดงความชื่นชมความก้าวหน้าผลงานวิจัยวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของทีมแพทย์และนักวิจัยไทยซึ่งเป็นอีกความหวังของประเทศในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโดยนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญในการส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาวัคซีนภายในประเทศออกเป็น 2 แนวทางได้แก่ 1. ให้การสนับสนุนสถาบันวัคซีนแห่งชาติคณะแพทย์ในมหาวิทยาลัยและองค์กรชั้นนำในการวิจัยและพัฒนาวัคซีนในรูปแบบต่างๆ 2. รับการถ่ายทอดกระบวนการผลิตวัคซีนจากต่างประเทศโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ของประเทศไทยเพื่อเป็นการวางรากฐานในไทยเพื่อพึ่งพาตนเองด้านวัคซีนลดงบประมาณการจัดซื้อและสามารถส่งออกเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคตขณะที่ความคืบหน้าการวิจัยพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในประเทศไทยประกอบด้วย 3 โครงการ 1. โครงการศึกษาวิจัยระดับที่ 1/2 เพื่อประเมินความปลอดภัยและความสามารถในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของวัคซีน NDV HXPS ในประเทศไทยโดยองค์การเภสัชกรรมร่วมกับศูนย์วัคซีนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลเริ่มฉีดอาสาสมัครเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2. โครงการพัฒนา mRNA วัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาโดยศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นวัคซีนชนิด mRNA ที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตเช่นเดียวกับวัคซีนจากไฟเซอร์ไบโอนเทคและวัคซีนจากโมเดอร์นาผลศึกษาการทดลองในหนูและลิงพบว่ามีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีในระดับสูงช่วยยับยั้งการติดเชื้อในสัตว์ทดลองได้เริ่มการศึกษาในมนุษย์เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ทดสอบในระยะที่ 1 ใช้อาสาสมัครจำนวน 72 คน 3. โครงการพัฒนาและผลิตวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ชนิด DNA โดยบริษัท ไบโอเน็ตเอเชียจำกัด ผลการทดสอบในหนูทดลองพบว่าวัคซีนมีความปลอดภัยและสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นขออนุมัติกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพื่อทดสอบในมนุษย์ในระยะที่ 1 และคาดว่าจะวิจัยในคนระยะที่ 2 และ 3 ในปีนี้ทั้งนี้นางสาวรัชดาเน้นย้ำว่ารัฐบาลได้เร่งเดินหน้าตามแผนการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชากร70%เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุด
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ